สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะ episode นี้นะคะขอพูดถึงซีรีส์จีนเรื่องหนึ่งค่ะScent of Love นะคะซึ่งก็ on air อยู่ที่ Sohu TV นะคะซึ่งก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ทาง Sohu ผลิตด้วยเนาะ Sohu TV ซึ่งปกติแล้ว Sohu จะเป็นแบบมีเว็บไซต์ที่ใหญ่มากเกี่ยวกับวงการบันเทิงมีข่าวสารทุกอย่างเลยนะคะรอบประเทศจีนเลยแล้วก็รอบโลกด้วยก็น่าสนใจจริงๆค่ะนี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เขาผลิตนะคะแล้วก็ผลิตมามีแค่14ตอนเท่านั้นแล้วก็หวานได้ดูแล้วเนาะก็6ตอนแรกนะคะได้ดู6ตอนแรก ก็มีความรู้สึกว่า มีสาระนะคะก็คือมีความอัดแน่นอยู่ <laughs> เป็นจีน costume โบราณเนาะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากดูสามารถดูได้ผ่านทาง YouTube นะก็มีศัพท์เป็นภาษาอังกฤษให้พวกเราได้ดูกันแล้วก็ทางวิกิก็มีนะคะใครเป็น มี login ของวิกิอยู่ก็เข้าไปดูได้มีศัพท์อังกฤษอยู่นะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะออกอากาศประมาณ 2 ทุ่มของประเทศจีนนะคะก็ชื่อจีนก็จะเป็นเหมือนกับ wenxiangxie wenxiangxie นะคะนำแสดงโดยพวกเราไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะคะแต่ว่าฝีมือการแสดงใช้ได้ค่ะแล้วก็เป็นแนวแบบว่าเบาๆนะคะเป็นลี้ลับเป็นแนวลี้ลับแล้วก็มี comedy ก็คือสนุกสนานมาด้วยปะปนกันไปนะคะกำกับการแสดงโดยคุณจางหนานนะคะส่วนดารานักแสดงนั้นพวกเราไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตานะคะแต่หวานบอกแล้วว่าพวกเขาแสดงได้ดีทีเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณหวังฉวนนะคะชูปิน เคยได้ยินชื่อนะแล้วก็ซ่งอีซงนะคะแล้วก็มีหลุยเจียซีมีจางกวนเซินนะคะมีหลายท่านทีเดียวค่ะแต่ก็หวานแนะนำไปทุกท่านคงไม่คุ้นเคยเอาจริงๆนะคะ <laughs> ก็แนะนำให้ไปมีโอกาสมีเวลานิดหนึ่งก็ไปรับชมกันนะคะก็มีอาทิตย์ละประมาณ6ตอนเท่านั้นนะคะแล้วซึ่งมันก็จะฉายประมาณ2อาทิตย์นิดๆก็จบแล้วนะคะเรื่องราวเป็นเรื่องราวของอสูรเงือกค่ะก็เหมือนกับอสูรเงือกสาวนะคะอายุ300กว่าปีซึ่งเมื่อตอน300กว่าปีก่อนนางก็เป็นเงือกที่ค่อนข้างจะใจเย็นนะคะแต่พอนางรอมาถึง300ปีแล้วนางค่อนข้างจะใจร้อนค่ะเป็นเงือกสาวหัวร้อนมากๆเลยนะคะชื่อว่าว่านเหนียงซึ่งสำหรับนางแล้วนะคะภารกิจของนางคือนางเนี่ยจะต้องตามหาสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะก็คือตามหาการกลับชาติมาเกิดของชายคนหนึ่งที่มีวิญญาณที่บริสุทธิ์แล้ววิญญาณนั้นคือมีเรื่องราวของความรักอันบริสุทธิ์อยู่นะคะนางต้องการสิ่งนี้มาเพื่อที่จะผลิตเป็นธูปหอมเพื่อใช้ชุบชีวิตพี่ชายของนางนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะนางก็เลยเปิดร้านเครื่องหอมแล้วก็คือทำเครื่องหอมแล้วก็ทำพวกแป้งอะไรเงี้ยซึ่งเป็นร้านที่ลี้ลับมากๆอยู่ ในเมืองลั่วหยางชื่อว่าร้าน wenxiangxie วัตถุประสงค์ก็คือต้องการที่จะรวบรวมธูปนะคะธูปศักดิ์สิทธิ์นี่แหละแล้วนางก็รู้ว่าบนโลกมนุษย์นะคะในสมัยราชวงศ์ถังนะตอนนี้ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของการผลิตเครื่องหอมพิเศษดังนั้นนางก็เลยมาอยู่ที่นี่ค่ะสิ่งที่นางได้ผลิตมามากมายแล้วไม่ว่าจะเป็นถ้าแปลเป็นไทยนะคะ <laughs> ก็คือพวก ธูปดอกบัวโลหิตนะคะแล้วก็มีไข่มุกมังกร มีดอกไม้แล้วก็สมุนไพรหายากอื่นๆที่นางจะต้องใช้เงินไปซื้อแต่ว่าหาซื้อได้ ในสมัยราชวงศ์ถังแล้วก็เมืองลั่วหยางที่นางอยู่นี่แหละค่ะ <laughs> นางก็เลยใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นนางก็จะมีพ่อบ้านที่คอยดูแลเรื่องเงินแล้วก็คอยเอาเงินนะแอบซ่อนต้องเอาแอบซ่อนเจ้านายเอาไว้เพราะว่าเจ้านายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากเลยนะคะทีนี้ค่ะ ก็มีคำล่ำลือไปว่าเนี่ยแหละว่าร้านนี้สามารถที่จะธูปของพวกเขาสามารถทำให้คนตื่นจากการถูกของได้อย่างเช่น ธูปสามวิญญาณธูปดูดวิญญาณอะไรพวกนี้นะคะดังนั้นก็เลยเป็นที่นิยมคนก็มักจะเข้ามาแล้วก็ราคาที่นางเอกของพวกเราเรียกนะคะก็จะสูงมากๆเลยค่ะแล้วก็พวกครีมความงามต่างๆแป้งต่างๆนะคะก็ตั้งชื่อได้โอ้โหหรูหรามากไม่ว่าจะเป็นแป้งผงอมตะอะไรพวกนี้นะคะและสิ่งที่นางเอกเราตามหาอยู่นะคะก็คือวิญญาณอมตะของพระเอกที่จะนำมากลั่นเป็นธูปรักภาคจากกันอันนี้คือชื่อธูปนะคะชื่อธูปหอมรักภาคจากกันค่ะซึ่งนางได้พบแล้วเนาะแต่ว่าเมื่อ300ปีก่อนไงแล้วพอตามเขาไปทุกๆชาตินะคะก็คือ จะพามาร่วมกันเพื่อที่จะสร้างกลิ่นหอมอันนั้นเนี่ยก็คือตายไปก่อนตลอดเลยนะคะพอนางไปพบปุ๊บเนี่ยก็คือพระเอกในแต่ละชาติก็จะถูกฆ่าตายไปทันทีเลยค่ะเพราะฉะนั้นนางเอกเราก็ต้องรอมาถึง300ปีแล้วก็อารมณ์นางก็ไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่ารอมานานก็จะแบบที่หวานบอกคือนางจะเป็นเงือกที่หัวร้อนมากๆเลยนะคะทีนี้เรื่องราวใน6ตอนบอกอะไรบ้างก็คือในชีวิตนี้นะความรักแล้วก็การพัดภาคเนี่ยที่จะได้อยู่ในร่างของนายน้อยฟางตระกูลฟางก็คือนางเอกเข้าใจว่าจะต้องเป็นนายน้อยตระกูลฟางแน่เลยที่แบบว่ามีรูปลักษณ์เหมือนคนที่นางตามหานะคะก็วันเหนียงก็เลยพยายามที่จะตอนแรกก็จะพยายามดึงมาแต่ด้วยเหตุบังเอิญนะคะตอนแรกพระเอกไม่ยอมแต่แล้วที่สุดพระเอกก็ต้องยอมเพราะว่าท่านย่าของพระเอกนะคะอยู่ๆก็โดนเหมือนมนต์ดำอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องการธูปนะคะจากนางเอกไปใช้ในการที่ให้ท่านย่าตื่นเพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวอย่างที่หวานเล่าไปนะคะดังนั้นทั้งสองก็เลยติดต่อกันแล้วก็นางเอกให้พระเอกมาเป็นเหมือนกับคอยรับใช้อ่ะเป็นเบ general เบอยู่ในร้านนะคะไม่ว่านางเอกใช้ให้ทำอะไรก็ต้องทำค่ะทีนี้ ก็มี2คนนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อบ้านกับคนสนิทของนางเอกอีกคนหนึ่งก็พยายามที่จะแบบให้พระเอกกับนางเอกแบบเกิดความรักคืออย่างนี้เรื่องง่ายๆก็คือผู้ชายคนที่นางเอกตามหาเนี่ยก็คือจะต้องเกิดความรักนะคะเพื่อที่จะนำเอาความรักนั้นนะมาใช้ในการผลิตเป็นธูปหอมนั่นเองแล้วทีนี้พอดีผู้หญิงที่พวกเขาไปจ้างมาใช่ไหมคะพ่อบ้านเห็นว่ามันแพง <laughs> ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวใช้เจ้านายดีกว่าเอานางเอกนี่แหละให้คนผู้นี้รักนะคะจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นให้ได้ใกล้ชิดกันนะคะด้วยความช่วยเหลือของพ่อบ้านตัวแสบกับคนสนิทของนางเอกตัวแสบทั้งสองคนนี่แหละค่ะจนก็กลายเป็นความชอบซึ่งกันและกันขึ้นมานะคะดังนั้นก็มีการสารภาพความรู้สึกที่มีต่อกันค่ะแต่นี้ว่านเหนียงนะคะนางเอกของพวกเราก็พบโดยบังเอิญว่าไอ้ฟางโม่คนเดิมเมื่อชาติก่อนน่ะจริงๆแล้วเป็นฆาตกรที่ทำให้ พี่ชายที่นางนับถือนะคะเมื่อชาตินู่นชาติก่อน300ปีก่อนนั้นเสียชีวิตลงค่ะแต่ทีนี้เรื่องนี้นะคะมันยังไม่ปรากฏเพราะตอนนี้มันแค่6ตอนแล้วหวานไม่เคยอ่านนิยายเรื่องนี้นะคะตอนนี้ความจริงมันยังไม่ปรากฏแต่ว่านางเอกก็คือได้รับข้อมูลมาแบบนี้ค่ะนางเอกก็เลยเกิดทั้งความสงสัยทั้งความเจ็บปวดเลยนะคะว่าเอ๊ะนางคงจะต้องสูญเสียโม่เอ๋อไปอีกแล้วนะคะตามที่นางเคยสูญเสียมาแล้วทุกๆชาตินั่นเองค่ะดังนั้นเมื่อไหร่นางจะทำธูปหอมที่เป็นธูปศักดิ์สิทธิ์นี้เสร็จสักทีนะในเวลานั้นนะคะทางเมืองลั่วหยางเนี่ยซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่ในสมัยราชวงศ์ถังตอนนั้นก็คือถูกแบบเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันชั่วข้ามคืนเลยมีการมาของพวกควันดำอะค่ะควันดำก็คือพวกมารนั่นแหละเนาะพวกอสูรพวกปีศาจอื่นๆนะคะก็ทำให้ wenxiangxieก็ตกอยู่ในวิกฤตอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะคะนางเอกก็เลยรู้สึกผิดหวังมากเลยว่าผู้ชายที่นางคอยเฝ้าตามหามา300ปีเนี่ยมันกลับกลายเป็นความว่างเปล่าไปเพราะว่ารักกันไม่ได้แล้วเขาก็ไม่มีความรักที่นางจะสามารถนำมาใช้ในการทำธูปหอมศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะชีวิตในอดีตแล้วก็ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยรักที่ทรมานเนี่ยมันก็ดันทรมานทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกกว่าเมื่อ300ปีก่อนนะคะแล้วก็อันเนี้ยหวานว่ามันจะต้องเป็นความเข้าใจผิดค่ะมันจะต้องมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้นะคะมันจะต้องมีเรื่องราวที่ซ่อนเร้นค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจุดนี้6ตอนแรกก็จะทำให้จุดความน่าตื่นเต้นของเรื่องแล้วก็ทำให้อยากรู้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะแล้วใครเป็นผู้จัดฉากเรื่องราวเนี้ยมาแล้วคือมันไม่ได้ยาวนานแค่ปี2ปีมัน300ปีไงแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งจาก6ตอนเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ความเป็นเคมีของพระเอกนางเอกอ่ะน่ารักดีนะคะก็มันก็จะขำๆตอนที่นางเอกพยายามกดขี่ฟางโม่นะคะเพราะว่าในฐานะที่ฟางโม่จะต้องยอมนางค่ะเพราะนางเป็นคนเดียวที่สามารถจะช่วยท่านย่าของเขาให้ฟื้นขึ้นมาได้นะคะแล้วนางเอกของพวกเราก็พยายามทุกวิถีทางเลยที่จะสกัดธูปออกมาจากร่างของฟางโม่ให้ได้ค่ะแต่จริงแล้วฟางโม่ที่พระเอกของพวกเราที่ดูเหมือนจะอ่อนแอนะคะแต่จริงแล้วเขาฉลาดแล้วก็มีความกล้าหาญมากๆเลยนะคะดังนั้นทั้งสองคนเนี่ยค่ะคือเขาพระเอกอ่ะมักจะใช้ปัญญาสู้นะคะแต่นางเอกจะใช้อารมณ์ค่ะเพราะว่าอารมณ์เสียเธอรอมา300ปีแล้วนะคะแต่ธูปยังไม่สำเร็จสักทีนั่นเองค่ะมีเพื่อนๆท่านใดติดตามชมนะคะซีรีส์จีนเรื่องนี้อยู่บ้างคอมเมนต์มาคุยกับหวานได้นะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับ6ตอนแรกนะคะสามารถที่จะถามหวานได้ค่ะส่วนถามว่าหวานจะเล่าเป็นตอนๆไหมเรื่องนี้เดี๋ยวขอดูเวลานิดนึงนะคะเพราะตอนนี้หวานเหลืออีกแค่1สัปดาห์เองสำหรับ holiday นะคะ <laughs> หวานขอมา3สัปดาห์ค่ะโอ้ยใช้ไปกับการอ่านหนังสือแล้วก็การดูซีรีส์ดูหนังนะคะของหลายๆชาติเลยอ่ะสนุกมากๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวถ้ามีเพื่อนๆสนใจนะคะเดี๋ยวหวานจะมาเล่าให้ฟังละกันนะคะเพราะมันก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่14ตอนเองค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ